สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โบค่ะ
อ้อค่ะ เราสองคน Be Friend นะคะ
หมายความว่า
ก็เราเป็นเพื่อนกันไง
อ๋อโอเค
ก็จริงๆแล้วเราสองคนน่ะรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนอาชีวะอะค่ะ ปวช
ใช่ ใช่ตั้งแต่ปวชเนาะ
แล้วก็เรื่อยๆมาแต่ไม่ได้อยู่แก๊งเดียวกันนะคะ
พอปวสเนาะเราอยู่แก๊งเดียวกันแต่รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้สนิทเนาะจนปปริญญาตรีเราแยกย้ายกันไปจนมาเจอกันอีกครั้งคือตอนทำงาน แล้วก็ได้มาอยู่ด้วยกันเนาะพักหอพักที่สุวรรณภูมิก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราสนิทกันมากขึ้น
ก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ 17 ปี
ใช่ค่ะ
โดยส่วนตัวเราสองคนเนี่ยได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าพร้อมๆกันนะคะ
อืมใช่ค่ะ
จากเพื่อนพี่ที่ทำงานเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วอ้อมาเชื่อพระเจ้าก่อนโบค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้ต้องเท้าความว่าชีวิตอ้อวุ่นวายมาก ก็รู้สึกว่า มันไม่มีสันติสุขอะมันมีความรู้สึกว่า
อืม
มันมีแต่เรื่องวุ่นวายทุกข์ใจ ก็เลยลองเปิดใจเชื่อพระเจ้าง่ายๆเลย พอรู้จักพระเจ้าแล้วพระเจ้าทำให้อ้อมีความรู้สึกอ้อ ได้รับสันติสุขแบบสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหายอยู่ข้างในอ่ะมันเติมเต็มโดยพระเจ้ามาแทนที่ ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราตามหาแล้วก็รู้สึกดีก็เลยส่งต่อให้กับเพื่อนที่เรารัก
อืม ซึ่งตอนนั้นโบก็รู้สึกว่าโบยังไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็ยังไม่ได้เปิดใจจนโบรู้สึกว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับโบเนาะจนมีช่วงเวลาหนึ่งโบรู้สึกว่ามีปัญหาในชีวิตบางอย่างเนาะจนเราไม่รู้ทำไงก็เลยต้อง ปรึกษากับอ้อ
ตัวอ้อเองก็รับฟังเพื่อนอ่ะเข้าใจเพื่อนทุกอย่างเลยค่ะ ตัวเราเองก็ช่วยไม่ได้ ก็เลย ให้เพื่อนมารู้จักพระเจ้าให้พระเจ้าช่วยแทนละกัน
อืมใช่ค่ะจากนั้นมาก็ทำให้โบได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นค่ะ
ก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้าเนี่ย เพื่อนเราเนี่ยเป็นคนที่พูดเก่งมาก แล้วตัวเขาเองเนี่ยคือพอเวลาเจอเรื่องราวอะไรเงี้ยเขาก็อยากเล่าให้เราฟังนู่นนั่นนี่เรารู้สึกว่า
อืม
ดีนะที่เพื่อนเราเนี่ยคือ มีความสนิทสนมกับเรา แต่บังเอิญว่าเขาว่าลืมเช็ค อีกฝั่งหนึ่งอะพร้อมที่จะฟังไหม พอดีอ้อเองอะทำงานมาเราค่อนข้างซีเรียสแล้วก็เครียดแล้วเจอความกดดันเยอะแยะแล้วก็เลยพูดกับเขาตรงๆว่าเราไม่ไหวละเราพอละ
อืม ใช่ค่ะ คืออ้อเป็นคนที่พูดตรงมากๆ คือแบบว่าพูดประมาณว่าไม่ค่อยรักษาน้ำใจเพื่อนนะคะจนบางครั้งเรารู้สึกว่า เราก็เสียใจบ้าง แล้วก็เหมือนน้อยใจเขาที่เขาพูดแบบนี้ค่ะ แต่ก็พยายามที่จะเข้าใจเขาว่าเขาเป็นคนแบบนี้ แต่เห็นเขาแบบนี้นะคะ เหมือนจะเป็นคนที่เข้มแข็ง แต่จริงๆ เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าเบาบาง เป็นคนที่อ่อนไหวง่าย และเป็นคนที่วิตกกังวล คือค่อนข้างเรียกว่าค่อนข้างหนักเลยค่ะ คือแต่ก่อนต้องบอกก่อนนะคะเท้าความว่าแต่ก่อนอ้อจะเชื่อเรื่องดวงค่อนข้างเยอะนิดนึง คือก่อนไปทำงานทุกๆวันเขาจะต้องเปิดไพ่ยิปซีประจำวัน แล้วก็แคปหน้าจอมาให้โบส่งเข้ามาในไลน์ทุกๆวัน คือวันไหนเปิดดีก็ดีไป แต่ถ้าวันไหนเปิดไม่ดีเขาก็รู้สึกว่า กังวลใจว่ารู้สึกวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาวันนี้ต้องแย่แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าแบบมีคนประสงค์ไม่ดีกับเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกว่าขนาดจิ้งจกทักอยู่ที่ห้องเลยเรายังรู้สึกวันนี้ฉันต้องเจออะไรแย่ๆแน่เลย
ไม่กล้าออกจากบ้าน พอหลังที่อ้อได้มารู้จักพระเจ้านะคะโบรู้สึกว่าอ้อเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนก็คือรู้สึกว่าอ้อรับฟังโบมากขึ้นจากที่แต่ก่อนอะจะไม่ค่อยอดทนรับฟังโบ ซึ่งโบมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ คือตอนนั้นอะโบมีปัญหาชีวิตเนาะแล้วก็โทรหาเขากลางดึก ซึ่งมันค่อนข้างดึกมากแล้วค่ะ แต่เพื่อนก็ยังรับสายแล้วก็อดทนฟังเราเป็นชั่วโมงอะค่ะ ซึ่งก่อนวางสายอะค่ะ เพื่อนก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวขออธิษฐานเพื่อนนะ ปกติโบจะใจร้อนอยู่แล้วขนาดระบายให้เพื่อนฟังแล้วมันก็ยังรู้สึกว่ากระวนกระวายใจอะเรายังโมโหอยู่กับปัญหาที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอหลังจากอ้ออธิษฐานเสร็จปุ๊บ โบรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราใจเย็นนะคะมันเย็นวาบเลยรู้สึกว่ามันมีสันติสุขบอกไม่ถูกอะค่ะแล้วรู้สึกว่า โบมีประสบการณ์กับพระเจ้าเลยตรงนี้ที่เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะแล้วก็ส่วนที่สองนะคะที่เห็นอ้อเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนเลยก็คือรู้สึกว่าอ้อมีความเข้มแข็งขึ้นคือปกติเขาเป็นคนที่กังวลกระวายวิตกกังวลอยู่แล้วค่ะคือปกติอะถ้าเขามีปัญหาอะไรนะคะเขาจะโทรหาโบตลอดแต่รู้สึกว่าพอเขามีพระเจ้าอะ เขาเปลี่ยนแปลงไปอะเป็นเพราะอะไรอะ
ก็อ้อก็พึ่งพาค่ะพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน แล้วก็พระเจ้าก็มีทางออกให้อ้อทุกครั้ง แล้วโบวี่ก็หลังจากที่มาเชื่อพระเจ้าโบวี่ใจเย็นขึ้นค่ะก็เลยรู้สึกว่าโบวี่ลดความกระวนกระวายลงโบวี่ทำยังไงคะ
ก็เพราะว่าโบรู้วิธีไงเพราะว่าในพระคัมภีร์จะเขียนบอกว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก ให้มาหาพระเจ้าและพระองค์จะทำให้เราหายเหนื่อยและ
เป็นสุข
เอเมน ซึ่งโบก็ต้องขอบคุณอ้อมากๆนะคะที่อ้อไม่หมดความหวังใจกับโบแล้วก็ยังอธิษฐานเผื่อโบตลอดแล้วก็ถือว่าอ้อเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โบได้เปิดใจได้มารู้จักกับพระเจ้าด้วย
จริงๆอ้อก็ขอบคุณโบวี่เหมือนกันค่ะที่ ก่อนที่มาเชื่อพระเจ้าแล้วจนถึงปัจจุบันนี้โบวี่ดูแลอ้อมาดีตลอด ความรักที่โบมีให้ก็ยังเหมือนเดิมก็ขอบคุณโบวี่เรื่องนี้
เราสองคนอยากขอบคุณพระเจ้า ถ้าวันนี้เรา ไม่มีพระเจ้าความสัมพันธ์ของเราสองคนจะยั่งยืนแค่ไหน ซึ่งแต่ก่อนเราตัวเองเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันแต่ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง ซึ่งเปรียบเสมือนกับเชือกสามเกลียวที่มีพระเจ้าและเราสองคนใช่ไหมอ้อ
ใช่จ้ะทำให้เราอ่ะได้รักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ ไว้วางใจกันมากขึ้นค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เพื่อนกันไม่มีวันหมดอายุ
เพื่อนกันไม่มีวันหมดอายุพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ